คืนนั้นเราบังเอิญเจอสมุดเก่า ฝุ่นเกรอะในช่องลับใต้พื้นบ้าน มันเป็นสมุดปกหนังสีดำ ตัวอักษรข้างในเขียนด้วยหมึกซีดจางอ่านยาก แต่มีหน้าหนึ่งที่สะดุดตาที่สุด เขียนตัวใหญ่ว่าคำอธิษฐานจากนรก เราหัวเราะในใจ คิดว่ามันคงเป็นเรื่องเหลวไหล แต่ในความสิ้นหวังสุดขีดจากเรื่องที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนั้น เรากลับหยิบมันขึ้นมา ท่องตามตัวอักษรที่ดูเหมือนภาษาโบราณอย่างไม่คาดหวัง ทันทีที่เสียงสุดท้ายจบลง อากาศรอบตัวก็เย็นเยียบลงฉับพลัน กลิ่นกำมะถันคละคลุ้งจากไหนไม่รู้ ไฟฟ้าดับวูบลงทั้งบ้าน เหลือแค่แสงจันทร์สลัวสลัวๆส่องเข้ามาจากหน้าต่างที่เปิดออกเองช้าๆ จากเงามืดในมุมห้อง มีเสียงกระซิบแผ่วเบา ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวน ราวกับมาจากก้นบึ้งของนรก เราตัวแข็งทื่อขยับไม่ได้ ดวงตาจับจ้องไปที่เงาร่างบางเบาที่เริ่มก่อตัวขึ้นตรงนั้น เงาร่างนั้นค่อยๆ ชัดเจนขึ้น มันมีรูปร่างคล้ายคน แต่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ดวงตาเป็นเพียงหลุมดำลึกไร้แวว จ้องตรงมาที่เรา ความหนาวเย็นกัดกินไปทั่วร่างจนแทบหยุดหายใจ เรากรีดร้องออกมาสุดเสียง ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดดับไป พอรู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้ว แสงแดดส่องเข้ามาในห้อง แต่ความหนาวเย็นยังคงเกาะกุมเราอยู่ สมุดเก่าหายไปแล้ว เหลือทิ้งไว้แค่ความรู้สึกไม่สบายใจ และเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังอยู่ในหัวเรานับตั้งแต่วันนั้น เราไม่กล้าอยู่คนเดียวอีกเลย และรู้ว่าเราได้เปิดประตูที่ไม่มีวันปิด ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง